ผมก็เล่น Where Winds Meet มาเต็มๆแล้ว สอง วันเช่นกัน แน่นอน เพราะงั้นเราจะได้มาคุยกันสักหน่อยสำหรับเราเราคงจะต้องทำคลิปคุยกันประมาณวันนี้ด้วยข้อมูลที่อาจจะไม่ได้ครบถ้วนไม่ได้ไปเจอเจอกันมาทั้งหมด เพราะว่าเราเล่นไปจนถึงประมาณเวล ยี่สิบ คือตีบอสเวล ยี่สิบ บอสม้ากล้ามนั่นน่ะใช้เวลาไปประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเนาะอืมตั้งแต่เริ่มเกมมา เพราะงั้นถ้าหากว่าใครใครมีฟังก์ชันอะไรเสริมเนี่ยแบบบอกบอกกันได้เลยเออแต่ว่าสำหรับเราก็คือโอเค เราพอใจแล้วสำหรับเกมประมาณนี้เออทำปลดวิชาเหาะเหินเดินอากาศสูงๆ กับวิ่งแบบจอมยุทธสายลมอย่างเร็วแล้วสำรวจโลกคล่องตัวมากๆอ๋อ มีหน้าล่ะ เอ้ยแต่เกมนี้ขึ้นชื่อเรื่อง ไม่ใช่ขึ้นชื่อดิเรารู้สึกดีกับกับ mechanic นี้ มากๆเลยอะคือเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นเกมที่แบบ wall run ได้สมกับเป็นจอมยุทธมากๆ แบบ mechanic wall run เทพมาก และยิ่งถ้าหากว่ามีแบบเหาะเหินเดินอากาศ เออ มันมันจอมยุทธจริงๆทำทำมาดีมากสำหรับเราอะ Where Winds Meet เป็นเกมที่มันมันก็เป็นเกมที่เสียอ่ะมันก็เป็นเกมที่จ่ายตังค์เพื่อเล่นไม่ได้หรอก เพราะว่ามันค่อนข้างเจือจางคอนเทนต์ในระดับหนึ่ง คือเป็นเกมที่ออกแบบมาเป็น live service ที่ดีมาก เป็น live service ที่ดี แต่สำหรับเราเราไม่ได้เล่น live service มานานจนรู้สึกว่า เอ้ย อ๋อเออนี่คือ live service Where Winds Meet คล้ายๆ Infinity Nikki เลยก่อนอัปเดตอะนะ หลังจากนั้น Infinity Up Infinity Nikki ก็อัปเดตซะจนแบบมันมัน monetization หรือว่ามันกินตังเราหนักเกินไป Where Winds Meet ตอนเปิดตัวเหมือน Infinity Nikki ตอนเปิดตัวเลย ซึ่งมันคือเกมที่ดี มันคือเกมที่ดี Where Winds Meet เนี่ยเปิดตัวเมื่อ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เนอะอย่างที่เราไปลองเล่นกันมาในวันแรกเช่นเดียวกัน เป็นเกมในจักรวาลหวูเสี่ย หรือที่เรียกว่าจักรวาลแบบจอมยุทธการฝึกวรยุทธ์ต่างๆ อืม ซึ่งมันเป็นเกมแบบเน้นสำรวจโลกอะสำรวจโลก <laughs> สำหรับเราที่เล่นแบบ Open World ด้วย Main Quest Side Quest เป็นหลักเนี่ยนะ เราไปเราไปติดเรา stuck นิดนึงตรงที่แบบ โอ้ พอเล่นไปเรื่อยๆ ถ้าเราแบบดิ่ง Main Quest ไปรวดๆเนี่ยนะเลเวลมันจะไม่ทัน ซึ่งอันนี้คือเกม อาร์ พี จี มาตรฐานเลยมันคือเกมออนไลน์ก็คือ ถ้าหากว่าเราเจอบอสที่มันโหดร้ายเกินไป เราก็เรียกเพื่อนมาช่วย ซึ่งแน่นอนสำหรับคอนเซปต์ของช่องเราชัดเจน โอ้โห เพื่อน <laughs> เพื่อนจะหายากเหลือเกิน ส่วนในอีกด้านหนึ่งก็คืออ่าเราต้องไปฟาร์มเวล ฟาร์มเวลโดยการไปสำรวจโลกที่อื่นๆ ใช่ไหมซึ่งสำหรับเราเนี่ยเราเราเป็นคนไม่ค่อยชินกับเรื่องแบบนี้เท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าหลังๆเนี่ยเล่นเกมเนื้อเรื่องไลฟ์เยอะด้วยแหละมันก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องมีคอนเทนต์ตลอดเวลาในกลายเป็นเด็กสมาธิสั้นไป <laughs> กลายเป็นเด็กสมาธิสั้น แต่ว่า Where Winds Meet เนี่ยเป็นเกมที่เราจะต้องแบบใจเย็นใจเย็นลงไปกว่านั้นหน่อย progression มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่มีความเร็วหรือความช้าอยู่ในนั้น แต่ว่ามันจะต้องสำรวจเยอะๆ ต้องแวะต้องไปเล่นมินิเกม ต้องไปอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะ คือถ้าหากว่านับถึงความเป็น Live Service อาร์ พี จี เนี่ยนะ เราว่า Ubisoft พยายามจะสร้างเกมแบบนี้อยู่ แต่ว่า Ubisoft ยังไม่อยากจะทำเกมที่ถึงขนาดแบบ Free to Play อะแต่เกมหน้าอาจจะเป็นก็ได้ เพราะว่าข่าว <laughs> Far Cry เจ็ด จะเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มันอาจจะออกมาแนวนี้ก็ได้ใครจะไปรู้อะเนาะแต่นั่นแหละ เรารู้สึกเหมือนกับว่า uh, Where Winds Meet เนี่ยมันเป็นเกมที่คิดมาดีเรื่องความแฟร์ในในการ monetization เพราะว่าณตอนนี้ณปัจจุบันก็แล้วกันเราไม่รู้เหมือนกัน มันมีเกมที่อัปเดตจนพังแบบ Infinity Nikki ก็มีเหมือนกัน แต่ณตอนนี้สิ่งที่จ่ายตังค์สำหรับ Where Winds Meet คือคือการซื้อ skin หรือการปั่นกาชา skin แบบ เอส เอส อาร์ ซึ่งเราคำนวณมาแล้ว ถ้าหากว่ามันไม่ลดราคาเนี่ยนะ skin ละพันสองประมาณนั้น ถ้าหากเป็นตัวแพงไม่ลดราคา skin ละพันสองแต่ตัวลดราคาตัวถูกตัวที่สวยน้อยลงมา ก็มี สามสิบ บาท อะไรพวกนี้มีเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าเราจะปั่นกาชา skin ที่แบบมีมันจะมี skin บางอย่างที่แบบโผล่มาได้แค่ในกาชาเท่านั้น อ่าโผล่มาได้แค่ในกาชา ซึ่งการการจะปั่น skin การจะไปกาชามันขึ้นมาเนี่ย ก็แล้วแต่ดวงว่าจะได้เร็วได้ช้า แต่มันก็มีการันตีของมัน รู้สึกเหมือนการันตีของมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ roll ปะหรือว่า แปดสิบ roll จำไม่ได้แล้ว แต่เราจำได้ว่ากดเป็นตังมาแล้วอ่ะเพื่อการันตีอ่ะหมื่นห้าเออหมื่นห้าอันนี้คือซวยซวยสุดในการปั่น skin เพราะฉะนั้น <laughs> ชุดของเกมนี้มันโคตรแพง <laughs> แพงมากๆ แพงมากๆ แต่นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่ามันก็แค่ชุด อ่า มันเล่นได้ ชุดไม่สวย ไม่ได้แปลว่าเราจะตีแรงน้อยลง ไม่ใช่ เกมอ่ะมันสมบูรณ์ในตัวมันอยู่แล้ว เราแค่อยากจะมีม้าที่สวยขึ้น หรือว่าอยากจะมีชุดที่สวยขึ้นทรงผมอะไรพวกนี้ ทั้งหมดเนี้ยคือการซื้อขาย ไม่มีอะไรที่ทำให้เราตีแรงขึ้นอาวุธชนิดใหม่หรืออะไรประมาณนั้น ซึ่งแน่นอนมีระบบ monetization มาตรฐานเกม Live Service เต็มไปหมดเช่น Battle Pass Battle Pass ที่อุ้ยรางวัล Daily Login รางวัลเข้าเกมวันที่หนึ่งได้อะไรวันที่สองได้อะไร เพราะเขาอยากให้เราเข้าเกมทุกวันอ่าและถ้าหากเราเติม Battle Pass มันก็จะทำให้เราได้ตังไปปั่นกาชา แต่ว่าเราก็จะต้องมาเข้าเกมทุกวัน แล้วก็แบบได้เงินคูณสอง อี เอ็กซ์ พี คูณสอง อะไรประมาณเนี้ยก็ว่ากันไป คือมี mechanic เพื่อทำให้เรามาเข้าเกมนี้ทุกวัน แต่ก็ในเกมก็จะใส่ mechanic ที่ทำให้เรา progression ไปค่อนข้างช้า เช่น ถ้าอย่างเราที่แบบเจอมาเต็มๆนะ เรียกว่า เราเราเป็นคนเล่นในเรื่อง Open World มาตลอดใช่ไหมแต่เป็นเกม Single Player ที่เจอจ่ายจบอะเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ย เราไปทำ Main Quest ต่อให้เกมมันอีอย่างว่ายังไงอะถ้าเราไล่ทำ Main Quest เนี่ยสนุกแน่ๆ แต่ว่ามันไม่ให้เราทำแบบนั้น ตอนแรกอะเราก็จะค่อยๆทำ Main Quest อ้อเปิดโหมด normal พอสู้ได้ และศัตรูก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นซะจนเอ้ยกูต้องเปิด parry assist แล้วเว้ย แล้วพอไปจนถึงจุดสุดท้ายที่เราเล่นน่ะ จุดสุดท้ายที่เราเล่นคือตอนที่เราประมาณเวล สิบสี่ แล้วไปเจอบอสประมาณเวล ยี่สิบ เพราะว่าเดินเนื้อเรื่องเร็วเกิน เป็นบอสไอ้ม้ากล้ามม้าประเวทยิมอะเราจำชื่อไม่ได้แล้วเหมือนกัน มันเป็นคนเลี้ยงม้า อืม พอสู้กันไปปุ๊บ โอ้โห อันเนี้ยต้องเปิด easy mode แล้วบอสมันตีเราที่หยังเขียด มันคือเกม อาร์ พี จี แหละ มันต้องเก็บเวล คือถ้าเราถึง quest นี้แล้วเราเจอบอสที่เวลสูงกว่าเรามากๆ เราควรไปแวะที่อื่น เราควรไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น แล้วมันมี mechanic หนึ่งที่เราไม่ชอบนิดหน่อย แต่ว่าพอเข้าใจได้ว่าทำไมทำแบบนี้ นั่นก็คือ mechanic ที่ monster ที่เลเวลอ่อนกว่าเราอ่ะ มันจะดันเลเวลขึ้นมาเท่ากับเราเสมอ มันทำให้เราสามารถแบบตีมอนตัวแรก ๆ โดยที่แบบไม่ง่าย แต่ว่าสำหรับเราก็คืออ้าวแล้ว progression คืออะไรอะเลเวลมันคือแค่สิ่งที่ cap เนื้อเรื่องเราไว้เท่านั้นเองนี่หว่าอะไรประมาณนี้ ซึ่ง <laughs> มันก็คือสิ่งที่ cap เนื้อเรื่องเราไว้เฉยๆเท่านั้นเองนี่หว่า ก็จริงก็จริง นั่นเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราถูก cap progression ค่อนข้างเยอะ ไม่สามารถดำเนินเนื้อเรื่องไปใน way ที่เราต้องการได้ คือยังไงก็ต้องแวะ ยังไงก็ต้องไปทำกิจกรรมรอบข้าง ซึ่งมันจะทำแบบ อุ๊ย เราเดินไปเจอ encounter นี้นู้นนั้นเยอะมาก และถ้าหากว่าเราไปเก็บทั้งหมดเนี่ย เลเวลเราจะเกินมอน แล้วเราก็จะสู้กับ monster หรือว่าบอสได้แบบสบายๆ ขึ้นเยอะประมาณนั้นประมาณนั้นสำหรับเราเนี่ยติดเรื่องนี้แค่เรื่องเดียวเลยนั่นแหละ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยนะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ซึ่งอ่านั่นแปลว่าอะไรเราติด Element อาร์ พี จี บางเกมอ่ะมัน อาร์ พี จี ไม่หนักมาก เราก็โอเคพอถูไถไปได้ มันคือความท้าทาย ซึ่งส่วนใหญ่มันก็คือเกมเจอจ่ายจบเขาไม่ต้อง คือเราอยู่ใน mindset ของเกมที่มันแบบเจอจ่ายจบมานานเกินไปแล้วมั้ง มันก็เลยกลายเป็นว่า เออไอพวกเกมเจอจ่ายจบเนี่ยมันจะถูกออกแบบมาให้ เราใช้เวลากับมันระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้ใช้เวลากับมันนานเกินไป คือถ้าสมมติร้อยชั่วโมงในเกมเจอจ่ายจบสำหรับเล่นจนจบรอบหนึ่งอ่ะ อันนั้นคือแทบจะยาวเกินไปแล้ว แต่ว่าสำหรับเกมเนี้ยห้าร้อยชั่วโมงอาจจะไม่จบ chapter สองด้วยซ้ำอะไรประมาณนั้น เพราะว่ามันเป็นเกมที่สร้างขึ้นมาจากแนวคิด Live Service กับเกมที่สร้างขึ้นมาจากแนวคิดว่าเจอจ่ายจบอะเออสำหรับเราเราอาจจะคิดว่าเออแบบชั่วชั่วโมงการเล่นต่อความสนุกต่อ progression อะไรพวกนี้มันสำคัญ แต่สำหรับผู้บริหารหรืออะไรพวกนี้เขาอาจจะคิดว่าเออเราควรจะเอาเงินที่เขาจ่ายมาหารเป็น มาหารเป็นจำนวนชั่วโมงว่าเขาควรจะจ่ายชั่วโมงละเท่าไหร่แบบค่า skin คือค่า airtime อะไรพวกนี้คิดแบบนั้นมากกว่ามั้งเพราะนั้นเกมนี้เนี่ยนะมันเป็นเกมฟรีแล้วก็อยู่กับมันได้อีกนานมากๆแน่นอนเพราะว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะแต่อะไรให้ทำนั้นน่ะคือคือสิ่งที่ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักเลยเป็นกิจกรรมเป็น activity เป็นนู่นนี่นั่นถ้าใครชอบดีเลยหาเกมสตาร์ทฟรีแล้วก็อยู่กับมันไปยาวๆก็คืออยู่กับมันไปยาวๆจริงๆและรู้สึกเหมือนว่าเท่าที่เราเห็นมามันจะมีไอ้นี่แล้วเนาะเอ่อมันจะมีภาษาไทยแล้วใช่ไหม Where Winds Meet รู้สึกเหมือนจะมีภาษาไทยแล้วนะไม่รู้ว่าเป็นภาษาไทยหรือว่า mod ไทยคือถ้าหากว่าใครเล่นเกินเกิน intro mission ที่ที่เริ่มสร้างตัวละครแล้วเข้าเมืองอะไรแล้วเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้แล้วแต่ก่อนหน้านั้นมันจะเป็นภาษาจีนเออรู้สึกเหมือนเขาจะอัปเดตใส่ตรงนี้เข้ามาแหละเท่าที่เราเห็นเราเห็นช่องอื่นเล่นมันเป็นภาษาไทยแล้วเพราะงั้นก็อู้ อะไรจะดีแบบเข้ากับเราขนาดนั้นเราบอกเลยว่าตัวเกมมันดีเลิศประเสริฐศรีมากถ้าหากว่าเรามีเวลาให้มันมากเพียงพอซึ่งเออทำให้เรารู้ว่าเออเราก็ไม่ใช่คนเล่นแนวนั้นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้แต่เราเราเชียร์นะเราเราแนะนำให้คนอื่นเล่นมากๆเลยโดยโดยพื้นฐานในเกมนี้ก็แบบคะแนนรีวิวดีแบบ Metacritic อุ้ยเจ็ดสิบสองทับร้อย เจ็ดสิบห้าทับร้อยอะไรอย่างนี้เพราะงั้นก็เป็นเกมกลางๆค่อนข้างดีฟรีโอ้โหแน่นอนไม่มีอะไรจะเสียยกเว้นแต่ว่ามันจะพยายามต่อเล็กต่อน้อยเราระหว่างทางไปเรื่อยๆอ่ะแล้วหลังจากนั้นตัวใครตัวมัน <laughs> เกมนี้มันมีความรวมหลายๆ element เข้ามาด้วยกันเราอยากได้ artwork แบบซูชิมะมีเราอยากได้ parkour ที่ดีมีเราอยากได้ตัวละครบินได้มีเราอยากมีม้ามีโอ้โหมันมีทุกอย่างมันมี random encounter มันมีมันมี combat ที่ดีซึ่ง combat ที่ดีคืออะไรศัตรูออกท่าชัดมีง้างหลอกบ้างและการกดจังหวะให้ตรงจะตอบแทนเรามากๆเช่น parry mechanic บอกเลยว่าเกมนี้สนุกขึ้นมากๆถ้าหากว่าเราปิด parry assist ไปซะมันจะกลายเป็นเกม Souls <laughs> มันจะกลายเป็น Sekiro เราสามารถเล่นแบบนั้นได้มันเป็นเกมที่เล่นสไตล์นั้นสนุกมากเลยเสียอย่างเดียวเกมแอคชั่นที่สนุกอะผลตอบแทนที่ดีต่อเรามากพอมันไม่ควรจะถูกดำเนินไปพร้อมกับความเป็น อาร์ พี จี อ่ะเออเกมแอคชั่นคือเกมแอคชั่นสนุกก็คือเฮ้ยเราเอาชนะมันได้คือเราคือถ้าเรารู้ trick ในการเอาชนะมันแล้วเราฟันอีกประมาณสัก สาม สี่ ห้า ทีก็ตายแล้วอะไรเงี้ยแต่ อาร์ พี จี จะทำให้มันไม่เป็นแบบนั้น อาร์ พี จี จะเปลี่ยนจาก ห้า ทีไปเป็น ยี่สิบ ที อาร์ พี จี จะเพิ่มความ damage สปองเข้ามาซึ่งเราว่าเกมแอคชั่นที่ดีก็ไม่ควรเป็น อาร์ พี จี ที่ดีหรือเกม อาร์ พี จี ที่ดีก็ไม่ควรจะแอคชั่นใช้แอคชั่นเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าสำหรับณตอนนี้บอสตัวหนึ่งเนี่ยนะเรียนรู้ถ้ามันยากแล้วไม่พอนะจะต้อง ทำแบบนั้นอย่างต่อเนื่องโดยไม่พลาดเลยไปประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ ที เพราะว่าเลือดบอสมันเยอะมาก ก็เป็นสไตล์นั้น ยังไงซะโดยภาพรวมเนี่ย เราอาจจะฟังดูเหมือนบ่นเยอะ แต่ว่าเกมอ่ะมันมีข้อดีพื้นฐานของการเป็น Open World อาร์ พี จี Live Service เยอะที่ดีด้วยนะ ก็คือเขาจัด monetization ของเขาให้มันไม่อยู่ใน gameplay เลย มันคือ costume cosmetic ความสวยงามเท่านั้น ซึ่งนั่นทำให้คนเล่นน่ะ คนที่ใช้เวลามากก็ progression ไปได้ไกล คนที่ใช้เวลาน้อยก็ progression ไปไม่ไกล มันมีความแฟร์ในระดับหนึ่งอยู่ อืม Where Winds Meet สำหรับบอสตัวไหนโหดเกิน แต่ไม่อยากคบหาคนอื่นมาช่วยเราเรียก เอ็น พี ซี มาช่วยสู้ได้ แต่เราต้องทำ quest ไม่ไม่ก็สานสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี ตัวนั้นๆก่อน อ่า เออ ใช่ใช่ใช่ มันมีระบบความสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี อยู่ด้วย ต้องเอาของมาให้มันอะไรพวกเนี้ย เออเออเออใช่ใช่เราเห็นระบบนี้อยู่ แล้วมันจะเรียก เอ็น พี ซี มาช่วยได้ใช่ไหม มีระบบต่างๆยังซ่อนอยู่อีกเยอะเลยครับ นั่นน่ะสิ เราว่าคงต้องใช้เวลามากกว่านี้ในการที่จะอธิบายทั้งหมด ซึ่งนั่นแหละคือใจความของ Where Winds Meet นิกกี้สวัสดีครับ ใจความของ Where Winds Meet ก็คือคุณมีเวลาให้มันมากน้อยขนาดไหน มันอาจจะไม่ได้ต้องการเงินจากคุณมากขนาดนั้น แต่นี่คือสไตล์ Live Service ก็คือถ้าคุณอยู่กับเกมนี้นานๆ คุณอาจจะเสียตังค์ให้มันสักวันหนึ่งก็ได้อะไรอย่างนี้ <laughs> แล้วยิ่ง เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยนะการที่เราสามารถแต่งตัวไปอวดเพื่อนได้ เพื่อนแต่งตัวมาอวดเราได้เนี่ย มันส่งผลให้แบบเกิดการยั่วยุให้ไปซื้อ skin มาแน่นอน อืมสวัสดีครับคิมิโนโตะสวัสดีครับ ระบบโลกเผื่อใครไม่รู้นะครับ มี solo co-op สองคน แล้วก็ เอ็ม เอ็ม โอ แบบจอมยุทธเป็นร้อยใช่ มันมี สาม โหมด เอ็ม เอ็ม โอ เนี่ยสำหรับคนที่เกินเลเวลสิบ ขึ้นไป ซึ่งนั่นก็คือก็คือเรียนไปเรียนรู้ระบบมาสักนิดนึง แล้วค่อยไปโลกจอมยุทธอะเนาะ แล้วก็มี co-op สองคน quest บาง quest ทำคนเดียว quest บาง quest ทำสองคนได้ เกมรองรับการเล่นหลากหลายรูปแบบมากๆ อืม และเกมเนี้ย action มันเวอร์มาก action มันประมาณแบบเกมเกม action ที่ดีอ่ะ เกม Souls-like หรือเกม Ninja Gaiden คือถ้า action มันชัด และการต่อสู้มันสนุกท่ามันเท่ เยี่ยมไปเลย แต่มันไม่ควรมาอยู่กับ อาร์ พี จี ก็คือแบบ <laughs> ท่าสุดเท่ของเรานั้นโหตีมันแทบไม่เข้าเลย เพราะว่า damage มันสปองจัด เออ ถ้ารู้สึกว่ามัน อาร์ พี จี มากเกินไปก็ปรับเป็น story ได้เลย ใช่ Where Winds Meet อะนะ เราไปอยู่จุดสุดท้ายก็คือจุดสุดท้ายหลังไลฟ์จุดสุดท้ายของไลฟ์ไลฟ์ตอนค่ำเมื่อครั้งที่แล้วอ่ะก็คือไปตีม้าแหละก็ต้องปรับเป็น story เพราะว่าพอเล่น story ไปยาวๆอ่ะเวลมันตามไม่ทัน พอเลเวลมันตามไม่ทันก็เลยก็เลยยากและศัตรูจะตีเราแรงแล้วเราจะตีศัตรูเบา stat มันเป็นแบบนั้น แต่เกมเนี้ยมันมีอะไรที่ Distract Distract เราไปค่อนข้างเยอะแบบเราสามารถใช้เวลากับมันได้เป็นแบบเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเดือนเป็นปีๆอะไรประมาณนั้นเลยสำหรับ Where Winds Meet อะนะ ก็เป็นเกมที่ดีมากสำหรับ Free to Play แต่แน่นอนเกมที่มันไม่ต้องการอะไรจากเราเลย มันจะต้องการให้เราอยู่นานๆ โดยเฉพาะเกมที่มีความเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี คือเขาอยากให้มีคนจริงๆอยู่ในเกม คนจริงๆสำหรับคนอื่นก็คือ เอ็น พี ซี ใช่ไหม เขาอยากให้มีคนจริงๆ อยู่เป็นสังคมในนั้นมากๆ ก็คือมันอยากเป็นแบบ World of Warcraft Final สิบสี่ อะไรพวกเนี้ย ก็ก็พอเข้าใจได้ ก็พอเข้าใจได้ และเราว่าเกมมันดีพอที่จะเป็นแบบนั้นด้วย แต่ณตอนนี้เรายังเล่นไปไม่ถึงตรงจุดที่เรียกว่าคอนเทนต์หมด ไม่รู้ว่ามันจะต้องรอ patch ต่อไปเมื่อไหร่ มันเล่นไปได้ประมาณสักกี่วันกี่เดือนกี่ปี กว่า patch มันจะหมดแล้วรออันใหม่ patch มันจะออกเร็วพอไหม Battle Pass กาชาคุ้มหรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ยังไงซะ ใครที่หาเกมแล้วไม่อยากเสียตังค์ เกมมันเล่นได้โดยที่ไม่เสียตังค์เลย นอกจากแบบค่าคอมค่าเน็ตอะไรพวกนี้นะ <laughs> มันต้องออนไลน์ตลอดเวลาอ๋อแล้วมันจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือมันในนี่ไอ้ Where Winds Meet เนี่ยมันจะมีปัญหาณตอนนี้นะ ในอนาคตเราว่ามัน patch เพราะว่าเขาบอกแล้วเขากำลังแก้ไขอยู่ ก็คือมันลบตัวละครไม่ได้ เราสร้างตัวละครไปแล้ว ณตอนเนี้ยตัวละครมันติดกับ ไอ ดี นั้นไปเลย ไม่งั้นเราต้องไปสร้าง ไอ ดี ใหม่ ซึ่งแบบเขาบอกว่าเกมจีนเป็นอย่างนี้กันเยอะ แต่มันเป็น mechanic ที่แย่มาก อันนี้เรียกว่า bug ด้วยซ้ำอ่ะ เออ ก็เลยแบบ อ่า อ่า อ่าฮะ อ่า หวังว่าเขาจะแก้ในเร็ววันก็แล้วกันนะเนาะ <laughs> เออ ลองบอส story กับ Legend แบบถือว่าคนละเกมคนละโลก จริง แต่เกมเนี้ยเวลาปรับให้ยากอ่ะ มัน เวลาปรับให้ยากมันไม่ค่อยแฟร์อ่ะ คือปรับให้ยากเนี่ยนะมันตี คือเรารู้สึกเหมือนว่าเรามี sense ของความแฟร์ในในเกมเจอจ่ายจบ แล้วมันใช้กับ live service อาร์ พี จี ไม่ได้อะคือมันตีเราแรง สมมุติมันตีเราเวลามันตีเราเราไม่นับว่าความแรงของบอลเรานับเป็นฮิตถ้ามันตีเราสองฮิตตาย เราควรจะตีมันประมาณสิบฮิตตาย แต่ไอเกมเนี้ยถ้ามันตีเราสองฮิตตาย เราตีมันประมาณสักสี่สิบฮิตตาย แต่ถ้าหากว่าตัวละครเราเก่งขึ้น ทั้งสองอย่างมันจะถูก balance scale ใหม่ก็คือมันจะไม่ตีเราสองฮิตตายแล้วมันจะตีเราประมาณสักห้าฮิตตายหรือว่าสิบฮิตตาย และเราก็จะใช้จำนวนในการตีมันอะน้อยลง เออ อันนี้ก็คือแปลไทยเป็นไทยว่าเราไม่ค่อยชอบเกม อาร์ พี จี อ่ะ <laughs> เราไม่ชอบเกมที่ อาร์ พี จี เกินไปมากกว่า ซึ่งความคำคำว่าแบบเกินบาร์ของแต่ละคนมันก็ก็ไม่เท่ากันนะเนาะพอเข้าใจได้พอเข้าใจได้ อืมเรื่องลบตัวละครไม่ได้มันค่อนข้างเกี่ยวกับกฎหมายจีนครับ เอาเหรอ จริงดิโอ้กฎหมายแปลกนะเนี่ย เกนชินไงเลือกเพศแล้วเลือกเลย โดนคนด่าทั่วโลกจนยอมปรับให้เปลี่ยนเพศได้แซดแซดก็ด้วยเหรอ Zenless Zone Zero ก็ด้วยเหรอ อื มใช่ ตอนนี้ Legend จะใส่ทุกอย่าง ตอนที่ทำ parry จนเกจแตก อาจช่วงนั้นแรงสุดแล้วค่อยจบท่า ใช่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเล่นเหมือนเล่นไอเกมนี้เลย เหมือนเล่น Lost Soul Aside เลย คือ คือถ้าหากว่าเราตีมันจนล้มจนมันเหนื่อยใช่ไหม มึงอย่าเพิ่งรีบกด execute มึงเคาะเอา damage แถมไปก่อน แล้วค่อยกด execute ไม่งั้นก็จะเสีย damage เปล่าไปเยอะเหมือนกัน นี่มัน Souls-like ชัดๆ ใช่ คือ เฮ้ยเราว่าเราไม่รู้ว่า Souls-like เกมอื่นเป็นหรือเปล่านะ แต่ Sekiro อ่ะมันแฟร์นะ <laughs> มันมันนับประมาณแบบมันตีเราประมาณสองฮิตตายใช่ไหม เราตีมันประมาณสักสิบห้าฮิตตายอะไรประมาณเนี้ยป้าโอโจอะไรเงี้ย แต่ท่าในการรับมือมันยาก เกมเนี้ยท่าในการรับมือเนี่ยนะ ยากเหมือนกันเพราะมันเร็วมาก <laughs> มันเร็วแบบ <laughs> นี่เหมือน Devil May Cry ชัดๆ แต่ท่ามันเท่ แล้วเราต้องกด parry ให้ตรงกับอีท่า Devil May Cry นั้นอะแต่ว่าแม่งอึดด้วย <laughs> อ่านั่นแหละ โดยรวมของ Where Winds Meet ก็เป็นอย่างนี้ ยังไงซะเรื่องให้ชมเยอะ เรื่องการ monetization เนี่ยดี World ทำมาดี กราฟิกสวยเลิศอย่าลืมเปิดด้วย DirectX สิบสอง เปิดจากหน้า Steam นะ อย่าเปิดจากไอคอน แล้วเลือก DirectX สิบสอง ซะถ้าใช้การ์ดจอ NVIDIA แต่ถ้าหากว่า พี ซี รัน DirectX สิบสอง ไม่ไหวก็ค่อยลงมา DirectX สิบเอ็ด มันจะกินเครื่องน้อยกว่า แค่นั้นเอง ใครต้องการเกม อาร์ พี จี แล้วตอนนี้มีภาษาไทยแล้วนี่ เพราะงั้นก็ใช่ไหมสปาเกมเมอร์ตอนที่ตอนที่เล่นนะเจอภาษาไทยยังเห็นเราเราเริ่มเห็นช่อง YouTube อื่นเขาเล่นแล้วมันเป็นภาษาไทยแล้วอะอืมผมว่าเกมเจาะตลาดดีฮะ Souls-like แบบออนไลน์ ไม่ค่อยมีเกมทำกัน ใช่ เราว่าไอเนี่ยมันพยายามอยู่ Nightreign เนี่ยเราว่าซีรีส์ Elden Ring เนี่ยเขาพยายามที่จะจะทำให้มันเป็นเกมออนไลน์ให้ได้อยู่ แต่ว่า เกมเนี้ยคอนเซปต์มันออกมาออกมาดีกว่า อืม ใช่ครับ ภาษาไทยเพิ่งมา รีบเล่นเกินไปก็ก็เป็นงี้ตลอด